สวัสดีครับ ผมปอนะครับ จากปอใน Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาส่งงานอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น City 2020 ตัว V นะครับ คันนี้ก็ออกป้ายแดงมาได้100กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ก็เข้ามาเสริมหล่อกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแต่ละจุดนะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าจะเป็นกระจังหน้า RS นะครับ ตัว V เนี่ยมันจะเป็นหน้าโครเมียมธรรมดานะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าใส่ไฟหน้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็มาเพิ่มกระจังหน้า RS นะครับ พร้อมโลโก้ RS แล้วก็ H แดงแท้หน้าหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆที่ดูแนวทางอยู่ก็ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วชิ้นต่อมาจะเป็นฝากระโปรง Carbon นะครับอันนี้เป็น Carbon แท้นะครับ ทรงเจาะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีรูนะครับ ตัวนี้แค่เป็นทรงเจาะเดียวไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้านะครับผมเรามาดูกันตัวนี้ก็ ทำให้มีมิติขึ้นนะครับ หน้าก็จะโหดขึ้นสีขาวตัดสีดำนะครับ หล่อแน่นอนนะครับผม ต่อมาชิ้นต่อไปก็จะเป็นชุดลิ้นหน้า Carbon นะครับ ตัวนี้เป็นงาน vacuum นะครับผมลิ้นหน้าตัวบางนะครับ ตัวนี้ไม่เตี้ยครับรถเตี้ยก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้คันนี้ยังไม่โหลด พอไม่โหลดเนี่ยมันก็จะทำให้รถมีมิติขึ้นนะครับ ดูเหมือนโหลด จริงๆแล้วรถยังไม่โหลดนะครับ แต่ผมพามาดูรอบๆคัน คันนี้ใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับ Carbon เดี๋ยวผมพาดูไล่รอบคันรอบหนึ่งก่อน คันนี้ใส่ล้อ 15 นะครับ ยังไม่ได้โหลดนะครับผม ส่วนชุดหลังเนี่ยก็จะมีตูดเป็ด Carbon แท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมิติเดียวกับตัว RS เลยนะครับ มิติได้ ไม่หนานะครับ มันจะสวยพอดีนะครับ แล้วก็บวกด้วยโลโก้ RS ข้างหลัง แล้วก็โลโก้ H แดงแท้นะครับผม แต่ชิ้นต่อมาก็จะเป็นฝาครอบกระจกข้าง Carbon นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาของแท้นะครับ Carbon แท้นะครับ ลองดูผ้ามิติเรียบเนียนนะครับ ตัวนี้ไม่ล้นขอบออกมานะครับผม ตัวนี้เรียกว่างานสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากแต่งรถสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมร้านปอใน Shop นะครับผมของแต่ง Honda นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ปอใน Shop ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ปอใน Shop นะครับผม ขอบคุณครับ